안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้มาอัปเดตกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้สาวๆ BLACKPINK นะครับได้ขึ้นซาวเช็คที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วคอนเสิร์ต BLACKPINK BORNPINK ENCORE in Bangkok Day 1 เริ่มขึ้นแล้วนะครับกับรอบซาวเช็คที่แฟนๆทุกคนเนี่ยในส่วน VIP จะได้เข้าไปดูกันก่อนนะครับไปเจอกับสาวๆกันก่อน ครั้งนี้ดูเหมือนว่าลิซ่าโรเซ่จีซูนะครับ3คนนี้เนี่ยเขาแบบว่ารู้แล้วว่าอภินิหารความร้อนของเมืองไทยเป็นยังไง แต่เจนนี่ผู้ที่มาถึงวันนี้แล้วก็มาที่คอนเสิร์ตเลยเนี่ยน่าจะไม่มีเวลาได้เปลี่ยนชุดนะครับก็เลยใส่ชุดแบบว่าแขนยาวขายาวลงมาก็ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงก็ตามนะครับช่วงนี้อากาศถือว่าเบาลงกว่าแต่ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาแล้วไม่ได้ร้อนแบบว่า 40 องศาอัพขึ้นไป แต่ยังไงก็ตามนะครับ แฟนๆบอกว่าวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนโหดอยู่เหมือนกัน แต่เจนนี่ผู้ที่แข็งแกร่งนะครับก็เลยสู้ฝ่าฟันได้ คนที่ชิลสุดเหมือนจะเป็นลิซ่าของเราเลยนะครับในวันนี้มากับเสื้อ crop ที่พร้อมกระแทกกับความร้อนเต็มที่ใครจะฮอตกว่ากันไม่รู้แล้วนะครับในตอนนี้แข่งกันสุดฤทธิ์ระหว่างลิซ่ากับอากาศแฟนๆโซน VIP ที่ได้เข้าไปดูรอบ sound check ก่อนวันนี้เนี่ยก็สู้สุดใจขาดดิ้นเลยเหมือนกันนะครับพกร่มกันไปเหมือนกับว่าเป็นอาวุธอีกหนึ่งอาวุธที่ขาดไม่ได้เลย แสงแดดก็รุนแรงนะครับแต่ว่าด้วยความอยากไปเจอ BLACKPINK เนี่ยสู้เท่านั้นถึงจะชนะ เปิดโชว์แรกของ Sound Check มาด้วยเพลง Stay นั่นเองนะครับก่อนที่จะ run ไปต่อในเพลงต่อไปลิซ่าเนี่ยดูยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักเหมือนว่าน้องดีใจมากๆเลยที่ได้กลับมาที่บ้านนะครับทั้งๆที่เมื่อวานเนี่ยก็เพิ่งไปงานมาแล้วก็กลับมาค่อนข้างดึกเลย ช่วงดึกๆก็มาลง IG Story บอกฝันดีแฟนคลับ แล้วก็บอกว่าให้กลับมานะครับทุกคนมาเจอกันที่งานคอนเสิร์ตนั่นเองลิซ่ามาแล้วในตอนนี้ มาพร้อมกับรอยยิ้มที่สดใสเลยทุกคนอย่าลืมเข้าไปรับชมกันนะครับ ใครที่ไม่ได้ไปเนี่ยอยู่ในทวิตเตอร์กันได้เลย เพราะว่าลิซ่ามาแจกความสดใสกันแล้ว ซึ่งในงานวันนี้เนี่ยหลายๆคนนะครับต่างบอกว่าจัดที่นั่งอะไรเป็นระบบระเบียบดีมากๆเลย ตอน run เข้างานก็ล็อกเป็นที่เป็นที่เป็นที่ไว้ทำให้ไม่ต้องมีการแย่งกันเกิดขึ้นมานะครับ แต่ว่ายังมีคนที่แบบแอบยืนอยู่นะครับในทวิตเตอร์เนี่ยมีบ่นๆกันว่าดูข้างหน้าแต่ว่ายืนขึ้นก็เลยทำให้บางคนที่นั่งเก้าอี้อยู่ข้างหลัง ดังนั้นเนี่ยก็อยากขอความร่วมมือนะครับบอกว่าแฟนๆหลายๆคนอย่ายืนกันเพราะว่ามันจะบังคนข้างหลังทำให้ไม่สามารถมองเห็นความสวยของลิซ่าความสวยของจีซูความสวยของโรเซ่และความสวยของเจนนี่ได้อย่างชัดเจน ตอนนี้นะครับตอนที่เรากำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยเพิ่งเริ่มกันเลยสาวๆเพิ่งขึ้นมานะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมโมเมนต์ต่างๆน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นบนเวทีรอบ sound check เดี๋ยวเรานำมาแชร์อีกครั้งนะครับคลิปนี้แวะมาแจ้งเตือนว่าสาวๆขึ้นเวทีเรียบร้อย sound check พร้อมเริ่มนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ